คือตอนนี้ท่านผู้ชมตอนนี้คือมีคนขาหักและติดต่อความช่วยเหลือเราเนาะ ใช่ทำอันนี้คือพูดเฉยๆเมื่อกี้ไม่หลุดเนาะ <laughs> มีคนขาหักในถ้ำครับแล้วเราก็เจอตุ๊กตาหมีเวนนะฮะ ในหน้าเราตลอดเลยนะฮะ นะฮะมีคนความช่วยเหลือเราเลยต้องเข้ามานะซึ่งเรามาเราก็เดินวนไปหลายรอบแล้ววนหลายสถานที่นะ โอเคนะ ซ้ายกับขวา ไปขวาก่อน อ๋อขวาทางเดิม ไม่ใช่ขวานี้ ตรงไปก่อน ตรงไป มีขวาเลี้ยวอีกอ่ะ โอ้ มาตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้เหมือนจะทางตัน มีท่องอมาจากข้างบน ตรงนี้ น้ำ แต่ที่เดินไปไม่ได้นะฮะ อืม ด้านนี้ ก็ไปไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นสรุปได้เลยว่าไปไม่ได้สักที่นะฮะ นั้นทางนี้ที่ไปได้ก็คือทางที่มีน้ำนั่นเอง คือขวาใช่ไหม โอ้ย อะไรนะ What ไปซ้าย เราไปขวาก่อนเราซน ว้าย โดนโดนเชี่ยเอ้ยกระดักหมี โดนกระดักหมี เป็นไปได้ เป็นกระดักหมีนะครับท่านผู้ชม ตอนตอนนั้นมีที่ save นี่ ลงน้ำใช่ไหม มี save save แล้ว เจ้าหมีอ่ะ เสียงอะไรไม่รู้อะ จะไปได้เฮ้ยไปได้จริงด้วย เราต้องหาไฟ หาไฟมาจุดอ่ะ เอ่อ ตอนนี้ฉันเห็นวิญญาณที่ตายแล้วเดินได้ หรือว่าฉันเสียสติไปแล้ว เสียสติเหรอ เอ่อ ตาที่ออกมาเดินได้เดินได้นะ <laughs> เดินมาเป็น พุ่มมาพุ่มผ้า ไม่ได้เสียสติหรอก โอเคทุบด้านหลังก่อน คือศพคน ได้ไฟแช็กมาแล้ว เออเยี่ยม good good job <laughs> แล้วถ้าตรงไปอ่ะ เจออะไร ไม่ลองไม่รู้ครับ <laughs> ตัวเดียวนะ วิ่งกลับดิครับผม ขึ้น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 ผีปีนไม่ได้หรอกผีมันโง่ <laughs> เป็นไงฮะอยากรู้อยากเห็นผีหลอกเขาฮะ <laughs> อืม ระเบิด จุดเซฟอีกแล้ว น้ำไปไหนอ่ะ ตรงนี้ยังขึ้นได้ ว้าว สวยมาก เหมือนเอเลี่ยนเลยอ่ะ เฮ้ย จะบอกนะว่าเอเลี่ยนอ่ะ มี something กับเอเลี่ยนแน่ๆ ข้างบนอะไร ขวาตัน กลางซ้ายไปได้ ตันหมดเลย
Somebody please help me!
ใครก็ได้ช่วยฉันหน่อยช่วยช่วยเราด้วยช่วยกูด้วยวัน นี้
Is someone there?
มีคนอยู่นั้นใช่ไหม เออเอาเชี่ย เอากูข้าวเฉยเลยกูข้ามมันเฉย ฮะ มีนกอยู่ข้างใน จะเห็นจะเห็นผู้หญิงคนนึงยิงยิงยิงเขาแล้วก็ตายแต่จะตายรอ รอมันแล้วก็ออกจากถ้ำแต่ว่าจะติดตรงนี้ติดกระดักหมีอ่ะฉันหวังว่าจะมีคนอ่าน อ่านอ่านที่เราอ่านวออ่ะ เออประมาณนี้ โอ้ยก็คือเรามาอ่านแทน โอ้ เชี่ย อ๋อเลยมานี่คือสาเหตุที่มาติดกับดักหมีนี่เอง ผมไม่ได้อ่านมันนะเพราะว่าฉันไม่ได้ทำมัน อ๋อไม่ได้เป็นคนต่อสายให้ไม่ไม่ได้คนต่อสายคุยกับเราใช่ไหมประมาณนี้อ๋อประมาณนี้ แปลว่าไอ้เมื่อกี้ผีใช่ไหม โอเค คงออกว่าใช่ อ๋อไม่ได้ทำโอเคสาบานไม่ได้ทำ จ้ะ โล่งๆ โอ้โหหมีหมี หมีหมีหมี เชี่ยบอสบอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พลิกแผนพลิกแผนพลิกแผน พลิกแผนรอให้มันโดนให้มันรอให้มันโดนไม้ เรียบร้อย เอามันเผาก่อน จุบอสจุบอสจุบอส กูเทพจุบอสเลย เออนั่นแหละ มีน้ำไหมเนี่ย เร็วสิมันเผาเร็วๆดีโอ้โหไอหมี นี่มันต้องโดนน้ำมันต้องโดนน้ำ เอาดิ สมน้ำหน้าอือ อือหมดฤทธิ์ โอเคผีผีสิ้นฤทธิ์ <laughs> เธอรอเธออยู่ ที่เพีย เซฟ ไม่ใช่ไม่ใช่เธอรอไม่ใช่เธอรอฉันไม่ใช่ไม่ใช่เธอรอเธออยู่ หมายถึงเธอรอคุณอยู่เออเธอรอคุณอยู่ที่เพีย <laughs> ใช่ โอเคนึกว่าไม่หลุดนะ ต้องแปลใหม่ ดีละ ติดเฮียเลยวะไปดิ วิ่งออกไงตอนนี้ไม่ต้องสวนไม่ต้องหันหลังละไปออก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  โอ้ย ที่เพียในที่ไหนวะ <laughs> โอเค ไม่เคยใช้เลยนะนี่คือครั้งแรกนะ อ๋อท่าเรือโอเคพีแปลว่าท่าเรือ กูวิ่งออกแล้วจ้ะท่าเรืออู้อู้อย่าแดงอย่า อย่า ช่วยซ้ำช่วยซ้อมอะไรขนาดนี้ปะเนี่ย โอ้ย ท่าเรือท่าเรือก่อน ดูทุกคนให้แรงใจด้วยนะทุนท่าเรือปั๊บ ท่าเรือไหนวะ นี่ไงท่าเรือ เดี๋ยวมันมีสองท่า ท่านี้ปะวะ ต้องท่านี้ดิ เจอแล้วเฮ้ยนี่ไงท่าเรือนี่ไง เซฟก่อน โอ้ โอ้ ไงวันนี้ที่รัก
Don't move or I'll shoot.
อย่าขยับนะไม่งั้นฉันจะยิง
They are very pleased with your work.
ยินดีด้วย นะที่คุณทำงาน
When they'll take those souls from you,
ให้ ขอบคุณ ที่เอาวิญญาณมา
they will have enough energy to get home.
ให้นะ
I'm sorry for doing this,
พวกเรามีพลังกัน พอแล้วขอบคุณที่ทำอย่าง
but please don't move, or we will both die.
นี้นะ แต่ ได้โปรดอย่าขยับไม่งั้นจะตายทั้งคู่ เอา มึงหลอกกูเหรอเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเอเลี่ยนชัดๆเลยเราโดนหลอกแล้วครับ นี่เราไปเอาวิญญาณมาให้ครบห้าดวง เพื่อเพื่อสิ่งนี้เหรอโอ้ พีคว่ะ สมชื่อเลย Shadow Peak อ่ะอ่ะอ่ะไปไปไป เย่ขึ้น ยู เอฟ โอ แล้วเย่ เกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ ด้วยมาละ อ๋อ ขึ้นยานอย่างสงบสุขนะฮะ โอ้ จบยัง เอ้า ยังไม่จบเหรอ หาอ๋อ หาพี่หาน้องสาวของเธอชื่อเจนนี่ เออ ก็นะครับ อัดมาติดต่อกันสอง part ติดเนาะก็ นะ